เรือน ซี บี อาร์ อ่าแปลงใส่ PCX อ่าสองหัวฉีด อ่าในชุดก็ประกอบด้วย map sensor แล้วก็ปลั๊กแปลง ห้าหกห้า ครับอ่าคือห้าเขี้ยวห้าเขี้ยวนะครับแล้วก็ตัวปรับตั้งเดินเบา แล้วก็ฝาครอบหัวฉีด อ่าแบบแบบนี้ครับอ่าไม่ติดโครงนะครับ แล้วก็ให้หัวฉีดสองหัว แล้วก็ คอลิ้นเร่งแบบงาน ซี เอ็น ซี นะครับอ่า สำหรับเอาไปแปลงใส่ PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หรือว่า PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ได้ครับ หรือจะเอาไปใส่ในงานแปลงของรถคาบู อย่างเช่น มีโอเวฟร้อยเวฟร้อยยี่ห้าก็ใส่ได้ครับ ถ้าว่าใส่ในรถคาบูก็ไม่ต้องใส่แป้นหมุนแบบนี้นะครับ ก็ในชุดก็สามารถใส่ได้เลยครับ ส่วนคนไหนที่ไม่เอาหัวฉีดก็ ลดไป ห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็ขายอยู่ที่อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ สนใจก็ติดต่อมา เฟซใหม่แคมซิ่งได้เลย